เฮ้ยมันเห็นละ
เฮ้ย
เฮ้ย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 มาแล้วหนีแล้ว เฮ้ยมันตามมาแล้ว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตายห่าแล้วแปลงเพื่อนกลัวว่าเราไม่รอดเลย
ได้หนวดเรากุสุดได้หนวดเรากุสุดได้หนวดเรากุสุด
บันเทิงเหรอมึงงานนี้
เฮ้ยเฮีย
ไอ้หนวดเรากุสุด
ไอ้เหี้ยบันเทิงชัด
เออคือไอ้ลงนี่แหละพง
ขอยัดหลบหนี
ชีวิตมึงมีค่าแค่ปูน2 ถุงเองเหรอ
ใจเย็นครับพี่
ใจเย็นพี่แค่ปูน 2 ถุงเอง
ไอ้เหี้ย ปูนสองถุงมันราคาเท่าไหร่กันเชียววะกูอยากรู้
เออ ปูนมันสำคัญกับหน่วยงานพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไงเจอกูพลิกหลบ เขาห่วงแหนเขาบอกว่า
เฮ้ย พี่พี่พี่
กำแพงสนยังไม่ได้สร้างเลยเขาบอก
<laughs> กำแพงตอนเราวิ่งซ้ำไปเสร็จเลย
ดู
งั้นกูว่าตำรวจก็น่าจะเก็บเงินไปหาอะไรคนหนึ่งมั้ง
พี่ชาย พี่ชายพี่ชาย อ๋อใช่เก็บเงินไปปนเปื้อตัวเองใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไอ้สัส
นี่ไงเจอกูสับเลน
เฮ้ยเย็ดเค
งงงงงง